ว้าววันนี้เป็นนาเบะปูนะคะ
緑がないけどな。
มองเห็นปูกันไหม
はい。はい。 Mushroom、mushroom。
คุณปู่ทำซุป
Mushroom。ダメか。
ซุป
マッシュルーム大好き。まままままま。
เห็ด มัมมัมทำซุปเห็ดแล้วก็ไข่ให้กิน
マッシュルーム美味しいな。
นี่จานชามที่สองที่สามแล้วมั้งเนี่ย กินไปแล้วพักเบรกไปกินต่อ อร่อยมาก ชอบชอบ <laughs> อร่อยป่ะลูก โอ้ยชิ
はい、あ、あ。
โอ้ย คุณปู่ดีใจไฮชิอร่อย อ้า <laughs> โอ้ยชิ ส่วนพวกเราก็กินนาเบะกันค่ะ เดี๋ยวกำลังรอเส้นให้นิ่มๆค่ะ ไทชิชอบกินเส้น เดี๋ยวรอวุ้นเส้นให้นิ่มก่อน วุ้นเส้นญี่ปุ่นเขาจะแบบเส้นเส้นใหญ่อะ เรียกอะไรนะ มาลอน มาลอน
マロン
มาลอน มาลอน
マロニー、マロニー、
มาโรนีอ๋อเขาเรียกมาโรนี
マロニー。うん、うん。
ไทย ไทยเซ วุ้นเส้น
うんせん。
ให้
うん。
ชิชาก็กินกล้ามปูเนื้อปูค่ะ นี่นะ มีเต้าหู้แล้วก็มีผักค่ะ แล้วก็เห็ด ด้วยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หวานมาก นี่เดี๋ยวชิชาจะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกตัวนี้หน่อยนะคะ
うん。美味しいじゃないですか。
อร่อยมากเลยค่ะปูแบบปูหวานมาก
うん。いや、またどうせちゃんやらなあかんと思って。
น้ำ อุ้ย น้ำ น้ำที่กินก็คือตัวนี้นะคะเป็นพองพอนสึ
うん。
กลิ่นยูสุด้วย ส้มยูสุหอมมากค่ะ
これも食べれるやろ、これ。結構身あるやん。
อร่อย อร่อย อร่อยตัวนี้อร่อยมากเลยอะ
食べにくいけど。
หวานแล้วก็หอมส้มยูสุมากเลยค่ะ ตัวนี้ เอาไว้กินนาเบะนะคะ
うん。カニが、爪が一番。あ
คุณปู่คุณย่า ทำอะไรลูก
あ、危ない危ない。
ทำอะไรลูก นี่นะคะ เพื่อนๆตอนนี้มีตัวช่วยค่ะ เป็นอุปกรณ์ แงะเนื้อปูค่ะ
ほな
สรุปสิชาใช้อันนี้ไม่ถนัดค่ะ ใช้ปาก
そうやけど、もう満満タンやったからさ、しょうがなかった。
ดูดๆกัดๆเอาตามเดิมค่ะ โอกาสั่งใช้อันนี้ถนัดสุดค่ะ เติมขาปูเพิ่มลงไปนะคะ กินกล้ามกับเนื้อหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือผลงานซากปูของสิชาคนเดียววันนี้ค่ะ อิ่มมากค่ะ หมดหม้อค่ะ เหลือน้ำซุป เห็นคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวน้ำซุปเอาไปทำข้าว ทำเป็นเหมือนข้าวต้มญี่ปุ่นได้อีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวมารอดูเมนูต่อไปนะคะ พรุ่งนี้เป็นข้าวต้มจากน้ำซุปอันเนี้ยค่ะ โอโตซังบอกอร่อยมาก มันจะหวาน เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ มันเป็นข้าวจากซุป ซุปคานิซุปปูเมื่อวาน เออน่ากินเหมือนกันนะ แม่ทำมันต้องทิ้งอีกแล้ว เหมือนข้าวต้มนะคะ หวานน้ำซุป เนี่ย มีต้นหอมเยอะมากเลย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของ Sichawaka Vlog แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนค่ะ มาตะเน